สำหรับคำถามข้อสุดท้ายค่ะ เรามักจะปิดท้ายกันที่การออกเสียงนะคะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะอาจารย์อดัมซูชิงก็เลยเลือกคำถามที่เกี่ยวกับการออกเสียงมาให้อาจารย์อดัมตอบเป็นคำถามสุดท้ายคำที่ลงท้ายด้วย ch sh แล้วก็ ge ค่ะ มันออกเสียงยังไงแล้วมันก็แตกต่างกันบ้างหรือเปล่าคะสามคำนี้
ต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก ch ก่อนนะครับ ซึ่ง ch นั้นจริง ๆ แล้วเป็นเสียงควบกล้ำ t ตามด้วย sh นะครับ เป็นทะชะชะนะฮะ แบบหนักแน่นสั้นๆ
ค่ะ
ดุดุหนักแน่น ชะชะ ซึ่งมันจะหนักแน่นกว่าชอช้างชอชิงชอเชอนิดนึงนะครับ ถ้าฟังอดัมพูดนะฮะ
อืม
เป็นชอช้างชอชิงชอเชอ
เป็นชอช้องอย่างแบบอย่างนี้จะไป hardcore ใช่ไหมคะ
นะ ใช่ครับ hardcore มาก ๆ นะครับ ให้ลมพ่นออกไปจากปากมาก ๆ นะครับ ชะ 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 อย่างนี้นะฮะ เช่นคำว่าดูนะฮะ
ค่ะ
watch นะฮะ watch
อืม
ถ้ามันเป็นตัวสะกดนะครับ ก็จะได้ยินการหยุดที่ตัว t ก่อนนะครับ เป็น watch นะฮะ มันจะหยุดที่ t แป๊บหนึ่งแล้วก็ต่อไปที่ ch นะฮะ watch นะฮะ watch ในขณะที่คำว่าล้างนะฮะ เมื่อกี้เป็นดูนะครับ ถ้าเป็นล้างนะครับ W A S H นะครับ จะเป็น
ค่ะ
wash นะฮะ ไม่มีการหยุดที่ตัวตัว t นะครับตัวทนะครับ จะเป็น wash เข้าสู่เสียง sh ไปเลยนะฮะ
อืม ซึ่งเป็นเสียงที่ลากยาวได้ แต่ว่าเสียงแรกนี่จะลากยาวไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ มันต้องปล่อยนะครับ เป็น watch นะฮะ หรือก็ถ้าถ้าถ้าเป็น wash นะฮะ ก็ลากได้เป็น wash นะฮะ แล้วก็ลิ้นของเราไม่โดนเพดานปากนะครับ เวลาพูด sh นะครับ
ค่ะ
จะเป็น wash wash นะฮะ ในขณะที่ watch นะฮะ ให้แน่ใจว่าลิ้นไปอยู่ที่ตัวทอก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยชะออกไป watch นะฮะ เช่น I'm going to watch Sushing do the dishes. I'm going to watch Sushing wash the dishes นะฮะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็น stereotype ว่าผู้หญิงต้องล้างจานค่ะ ผู้ หญิงต้องอยู่ในครัวต้องทำงานบ้านนะคะ
No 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 <laughs> อดัมยกตัวอย่างประโยคเฉยๆนะฮะ
<laughs> ร้ายมาก
<laughs> นี่ watch and wash นะฮะ แต่ว่าถ้าสมมตินะฮะเป็น G E นะครับ ก็มีการออกเสียงหลายแบบนะครับสมมติจะเป็นคำว่าจัดการนะครับ manage นะฮะ manage
ค่ะ
จริงๆแล้วเสียง G ก็จะเป็นเสียง ch เพิ่มเสียงก้องที่ลำคอนะครับดังนั้นชะเพิ่มเสียงก้องเป็น j นะฮะ j manage นะฮะซึ่งถ้าเราถ้าเราวิเคราะห์นะฮะจริงๆ t แล้วก็ตามด้วย sh ก็คือ ch นะฮะดังนั้น t ก้องก็คือตัว d นะฮะดอเด็กเป็น d ตามด้วย j j นะฮะอย่างนี้นะฮะเป็น j
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราพูดคำว่า manage นะฮะให้หยุดที่ตัว d ก่อนก็ได้นะครับ manage นะฮะ
อืม
manage อย่างนี้นะครับ manage นะฮะหรือคำว่าเสียหายนะครับ หรือว่าความเสียหายที่เป็นเป็นคำนามนะครับเป็น damage damage นะฮะ damage นะฮะให้มีการหยุดที่ทอนะครับ
อื ม
แต่ว่าก็ยังมีการออกเสียงโดยที่ไม่หยุดที่ตัว d นะครับ จะเป็นเสียงที่เขาเรียกว่าเสียง j นะฮะ j Jojang jojing joj นะครับไม่มีการ ไม่มีการหยุดที่ดีนะครับ เช่นคำคำว่านวดนะครับจะเป็น
ค่ะ อ๋อ
massage นะฮะ
ค่ะ
ลากได้นะครับก็เป็นเสียง sh ก้องนั่นแหละฮะเป็น
อืม
นะฮะ manage นะฮะอันนี้ไม่ก็อันนี้ก็หยุดที่ดีก่อนนะครับ manage นะฮะ
ค่ะ
damage นะฮะแต่ว่าถ้าเป็น massage ไม่มีการหยุดที่ดีก่อนเป็นเสียง ไปเลยนะครับ massage massage
อืม เรื่องเสียงก้องมีความสำคัญแค่ไหนคะอาจารย์อดัมว่าจะต้องแบบมีความก้องอยู่ในนั้นด้วยเสมอบางทีไม่มีได้ไหมคะ
อย่างนี้นะครับ ก็ได้นะครับแต่ว่าเอ่อนอกเหมือนอดัมถามว่าถ้าอดัมพูดต่อเต่าเป็นทอเต่ามันมันเข้าใจไหมก็อาจจะเข้าใจนะฮะ
ไม่ถูกต้อง ทำไมต้องตอบกวนๆด้วยล่ะคะ
<laughs> ถ้าเราบอกว่าช่วยติดตามรายการ The Breakdown ทุกสัปสัปดาห์อะไรเงี้ยมันมันอาจจะเข้าใจก็ได้นะฮะ
ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะเป็นการตอบที่เห็นภาพชัดมากเลยนะคะ ก็เป็นการออกเสียงที่แตกต่างกันนะคะ คุณผู้ชมอาจจะต้องอาศัยการฝึกหัดสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะ ทั้ง C H S H แล้วก็ G E ค่ะ
Misheard you ก็คือ mishear ช่องสอง I misheard you หรือ I misheard แล้วก็บอกสิ่งที่คุณได้ยินผิดนะฮะ
อืม ค่ะคำว่า miss เนี่ยมันก็คือ prefix หรือเปล่าคะอาจารย์อดัมคือเป็นด้านลบใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะแปลว่าผิดนั่นแหละนะครับ เช่น misheard ได้ยินผิดนะฮะ แล้วก็อดัมก็ list หลายคำที่ใช้บ่อยในในปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
misbehave